หลวงปู่แหวนสุจินโน เผชิญอสูร100ปี หลวงปู่แหวนสุจินโนและเพื่อนสหธรรมมิก คือหลวงปู่ตื้อ อาจลธรรมโม เมื่อครั้งยังหนุ่มแน่น ท่านทั้งสองมักจะเดินทางท่องเที่ยวธุดงค์กรรมฐานไปด้วยกัน ทั้งๆที่อุปนิสัยไปคนละอย่าง ไม่น่าจะเดินทางด้วยกันได้ หลวงปู่ตื้อท่านมีนิสัยใจคอโผงผาง โฉงฉาง โลดโผน ถึงไหนถึงกันไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดในโลก ส่วนหลวงปู่แหวน ท่านมีอุปนิสัยใจคอเยือกเย็น พูดน้อย แต่จริงจัง ไม่กลัว แต่ไม่แสดงออกให้ใครรู้ ชอบความเงียบ แต่ท่านทั้งสองก็เดินทางท่องเที่ยวธุดงค์กรรมฐาน ด้วยกันได้หลายป่าหลายเขา และผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันหลายฤดู พูดถึงหลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวน เคยเจอวิญญาณผีร่านราคะมาแล้ว ก็ผีตนนั้นมาเข้าสิงหลวงปู่แหวน หลวงปู่ตื้อก็จัดการตามความกล้าอย่างบ้าบิน ไม่มีคาถาอาคม แต่อาศัยใจสู้ ผีก็ผี ต้องยอมแพ้ใจของหลวงปู่ตื้อ ก็ท่านตื้อสมชื่อของท่านจริงๆ คราวนี้ก็เช่นกัน ท่านทั้งสองเดินทางเที่ยวธุดงค์ไปด้วยกัน ไม่รู้ว่าวันๆคุยกันกี่คำ หากหลวงปู่ตื้อไม่ชวนคุยหรือถามก่อน รับรองวันๆไม่ต้องได้พูดกัน เพราะหลวงปู่แหวนท่านพูดน้อยแบบถามคำก็ตอบคำ แต่การเลือกสถานที่เจริญภาวนาท่านทั้งสอง มีความเห็นเหมือนกัน นี่แหละคือสิ่งที่ไปด้วยกันได้ ที่ใดเห็นว่ามีความเหมาะสมในการปักกลดเจริญภาวนา ท่านก็จะเอออตามกัน แล้วแยกปักกลดตามความชอบและความเหมาะสมสำหรับตัวเอง หากเจออะไรก็เจอด้วยกัน จะพักเจริญภาวนากี่เพลาไม่ว่ากัน ใครอยากเดินทางล่วงหน้าไปก่อนก็ไม่ว่า แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคน เมื่อเห็นว่าจิตเริ่มมีความคุ้นเคย และชอบพอสถานที่ ท่านก็ได้เวลาออกเที่ยวธุดงค์กรรมฐานต่อไป ด้วยเหตุผลของพระปฏิบัติธรรมทั่วไป คือถ้าติดยึดสถานที่เสียแล้ว จะเกิดกิเลสสะสม ท่านถือว่ากิเลสเริ่มรุกเข้ามาเพื่อก่อกำเนิดเกิดขึ้นอย่างเข้มแข็ง ถ้าขืนอยู่ต่อไปก็จะกลายเป็นบ่อเพาะพันธุ์กิเลส เดี๋ยวมันจะรุมเล่นงานโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น ผู้แสวงธรรมจึงธุดงค์กรรมฐานไปอย่างไม่มีจุดหมาย ในบางครั้ง หากจะพักก็บางเวลาเท่านั้น คือเวลาเข้าพรรษา3 เดือน ท่านจะไม่ออกไปไหน เจริญภาวนาอยู่ในสถานที่เดิม จนกว่าจะออกพรรษา คือเวลาที่ต้องออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปตามสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อเจริญภาวนา เจริญธรรม นี่คือเส้นทางของพระปฏิบัติ และต้องการเข้าถึงซึ่งโมกขธรรม คือธรรมแห่งการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป การเที่ยวธุดงค์ยุคนั้นไม่ว่าจะเดินทางไปทิศใด ก็เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และพญาไม้ ที่ยืนต้นสูงใหญ่หลายคนโอบ ซึ่งมีให้เห็นอยู่มากมายในป่าเขาลำเนาไพร ที่อุดมสมบูรณ์เป็นสีเขียว สายน้ำที่ไหลผ่านลำห้วยในป่าก็ใสสะอาดจนมองเห็นฝูงปลาแหวกว่าย สนุกสนานตามธรรมชาติ และก็ในป่าอีกเหมือนกัน มันเต็มไปด้วยความลี้ลับ ที่เราไม่อาจจะมองเห็นด้วยตาเปล่า ผู้ที่จะมองเห็นพวกกายทิพย์เหล่านี้จะต้องเป็นผู้มีตาทิพย์ หูทิพย์ คือพระผู้เจริญด้วยวิปัสสนากรรมฐาน บางครั้งสิ่งเร้นลับเหล่านี้จะแสดงตนให้เห็นเป็นกายหยาบ ข่มขู่ให้ผู้มาบุกรุกถิ่นของพวกเขาให้รีบออกไป หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อท่านมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้มามากต่อมาก เมื่อเจอเหตุการณ์อย่างที่กล่าวมา ท่านจึงไม่มีความปริวิตก นอกจากความเวทนาสงสารในกรรมของพวกเขา ที่เผชิญอยู่อย่างทุกข์ทรมาน อะไรที่พอจะช่วยเขาได้ ท่านก็ช่วย และนั่นก็คือช่วยเปิดดวงตาที่มืดบอดของพวกเขา ให้เห็นแสงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ตามแต่กรรมแห่งตนที่ได้สร้างไว้ เรื่องราวหรือประสบการณ์ของหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อที่ได้ผจญมานั้น มันเป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกขนพอง เกิดขึ้นท่ามกลางความมืด ไร้ซึ่งเสียงร้องของสัตว์ป่าทั้งหลายทั้งปวง แม้แต่เสียงของจิ้งหรีดสักตัวก็ไม่มี ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้นจึงเงียบและวังเวงเสียเหลือเกิน คราวหนึ่ง หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อได้ท่องเที่ยวธุดงค์กรรมฐานข้ามไปยังประเทศลาว อันเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา แค่ข้ามแม่น้ำโขงไปอีกฝั่งหนึ่งก็ถึงแล้ว ประเทศลาวซึ่งตอนนั้นยังไม่เป็นสาธารณรัฐ ประชาธิปไตย ประชาชนลาว ยังเป็นประเทศลาวปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเต็มรูปแบบ ทำให้ผู้คนทั้งสองฝั่งไทยลาว ไปมาหาสู่กันอย่างสะดวกสบายโดยอิสระ ยิ่งเป็นพระสงฆ์องค์เณรด้วยแล้วไปง่ายมาง่าย และประชาชนชาวลาวทั้งประเทศก็เป็นชาวพุทธ นับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันกับคนไทย ดังนั้นเมื่อเจอพระภิกษุสงฆ์อันเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็อบอุ่นใจให้ความเคารพกราบไหว้ ถือว่าเป็นสิริมงคล พระสงฆ์องค์เณรทั้งไทยและลาว จึงไม่ลำบากในการเดินทาง หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อท่านทั้งสอง ยังเป็นพระหนุ่มทั้งคู่ ทั้งจิตใจและร่างกาย ยังกล้าแกร่งห้าวหาญ การข้ามไปฝั่งลาวคราวนั้น ท่านทั้งสองได้ข้ามไปทางฝั่งสุวรรณเขต อันเป็นเมืองสำคัญอีกเมืองหนึ่งของประเทศลาว ประเทศลาวมีประชาชนจำนวนไม่มากนัก ยุคนั้นมีไม่ถึงล้านคนด้วยซ้ำ ทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์ทั้งต้นไม้ใหญ่หลายต้น และพืชพันธุ์เขียวชอุ่มขึ้นหนาแน่น นอกจากต้นไม้แล้วยังมีสัตว์ป่าเป็นจำนวนมากอาศัยอยู่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสือ ช้าง เก้ง กวาง เนื้อทราย ละมั่ง สัตว์สี่เท้าตัวเล็กๆก็มีพวกกระรอกกระแต อีเห็นกระต่าย ป่านั้นมีชุมชนหมาป่าหมาใน พวกสัตว์ปีกก็มีนกหลากหลายสายพันธุ์ ล้วนแต่มีความแปลกตาแปลกใจ นี่แหละคือความงดงามตามธรรมชาติ ที่มีเสน่ห์ของป่า การเดินเที่ยวธุดงค์กรรมฐานไปตามป่าตามเขานั้น ส่วนมากจะไม่มีทางเดินของคน จะมีก็แต่ทางเดินของสัตว์ใหญ่ๆ อย่างช้างป่า ฝูงวัวกระทิง วัวแดง ควายป่า ดังนั้นหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อ ไม่มีทางอื่นนอกจากจะเดินไปตามเส้นทางของโขงช้างป่า ที่เดินจนป่าราบเรียบเป็นแนวยาว คือพวกโขลงช้าง มันจะออกจากป่าใหญ่ไปหากินตามป่าโปร่งบ้างเป็นบางครั้ง การออกธุดงค์ในดงไม้ป่าไม่ค่อยได้เจอบ้านของคน ทำให้ขาดแคลนอาหารการขบฉัน ที่เจอก็เป็นชาวป่าชาวเขาที่ไม่ค่อยรู้จักพระสงฆ์องค์เจ้า หรือพระธุดงค์กรรมฐาน แต่พวกเขาก็มีจิตเป็นศรัทธา เมื่อเห็นพระอุ้มบาตรมา ยืนอยู่บริเวณหน้าบ้าน ก็รู้ในจิตสำนึกว่ามาขออาหารขอข้าว ก็พากันลงมาใส่บาตร ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว พร้อมอาหารตามมีตามเกิด เท่ากับเป็นการช่วยพระธุดงค์ได้มีอาหารหล่อเลี้ยงสังขาร ให้ดำรงคงอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมต่อไป พอเดินทางได้ระยะเวลาหนึ่ง ท่านทั้งสองตั้งใจจะข้ามเทือกเขาลูกหนึ่ง และตรงนั้นมีหมู่บ้านเล็กๆ มีไม่กี่หลังคาเรือนก่อนถึงเชิงเขา ชาวบ้านในหมู่บ้านดังกล่าวเมื่อเห็นพระภิกษุต่างก็ตกอกตกใจ เมื่อรู้ว่าท่านทั้งสองจะเดินทางไปยังเขาลูกนั้น คนในหมู่บ้านรีบทักท้วงห้ามปราม อย่าไปเลยที่นั่นมันอันตราย มีผีร้ายอาศัยอยู่ มันดุร้ายมาก ผู้ใดก็ตาม หากบังอาจเดินทางเข้าไปยังถิ่นของมัน จะถูกมันทำร้ายจนตาย แม้สัตว์เลี้ยงวัวควาย เป็ดไก่ และสัตว์อื่นๆ ก็เข้าไปที่นั่นไม่ได้ มันเล่นงานหมด ชาวบ้านในแถบถิ่นนั้นจึงคอยระวังไม่ให้สัตว์เลี้ยงของตนเข้าไป หากจะพูดไปแล้วที่ตรงนั้น เป็นเขตแดนต้องห้าม ใครหน้าไหนอย่าแหยมเข้าไปเด็ดขาด ชาวบ้านที่นั่นต่างก็กลัวมาก ความหวังดีของชาวบ้าน ท่านทั้งสองก็ขอบใจ แต่หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อนั้น หากท่านได้ตั้งใจแล้ว ท่านไม่เคยหวาดหวั่นพลั่นพรึงต่ออันตรายใดๆทั้งสิ้น ท่านเพียงแต่อธิบายให้ชาวบ้านทุกคนเข้าใจ ในเจตนาของท่านทั้งสอง ในการขึ้นไปบนภูเขาอันตรายลูกนั้น หาได้อวดเก่งอวดกล้า หรือต้องการขึ้นไปเบียดเบียนผู้หนึ่งผู้ใด ให้ได้รับความลำบากเดือดร้อน ท่านขึ้นไปเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐานตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเชื่อว่าคงไม่มีอันตรายใดๆ เพราะท่านไปมาดี อย่างน้อยๆก็เพื่อชี้ทางพ้นทุกข์ให้พวกวิญญาณป่าเหล่านั้น จะได้ไม่ลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับกองกิเลส ยอมทนทุกข์ทรมานนับร้อยปีพันปี แทนที่จะได้ไปหาที่เกิดใหม่ ในภพภูมิที่ดีกว่า นั่นคือ สุคติภูมิ จากนั้นหลวงปู่ทั้งสองได้เดินทางท่องเที่ยวธุดงค์กรรมฐาน ขึ้นไปบนเขาลูกนั้น โดยเดินทางลัดเลาะไต่เขาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านตั้งใจว่าจะเดินทางผ่านยอดเขา แล้วลงสู่พื้นที่ราบอีกฟากหนึ่งในตอนเย็น แต่เมื่อเดินขึ้นไปถึงยอดเขาแล้ว ภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยความสะดวกดังที่คิดไว้ เนื่องจากไม่มีร่องรอยทางเดินของชาวบ้าน และสัตว์ป่าชนิดใดเลย แสดงว่าผู้คนในละแวกนี้ ไม่กล้าที่จะเดินทางขึ้นมาจริงๆ หาได้เป็นการขู่แต่อย่างใดไม่ ท่านทั้งสองจึงเดินทางไปกันเองด้วยความยากลำบาก และเสียเวลาในการเดินทางไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ในระหว่างการเดินทาง มีลำห้วยขนาดใหญ่หลายแห่ง มีน้ำไหลใสสะอาดจนแทบจะมองเห็นพื้นดิน ทำให้คลายความวิตกว่าจะไม่มีน้ำดื่มน้ำใช้ลงได้ แต่มีสิ่งที่น่าแปลกใจของสองหลวงปู่นั่นก็คือ บริเวณลำห้วยทุกแห่ง ไม่มีรอยสัตว์ป่าลงมาหากินเอาเสียเลย และยิ่งไปกว่านั้น ป่าทั้งป่ายังดูสงัดวังเวงผิดสังเกต ไม่มีแม้แต่เสียงของนก เสียงกระรอก กระแต และสัตว์เล็กสัตว์น้อย ซึ่งปกติจะมีอยู่ทั่วไปในป่าที่อุดมสมบูรณ์ ที่มีความสมบูรณ์มากเท่าใด สัตว์ป่าก็ยิ่งมากเท่านั้น แต่ป่าดังกล่าวไม่มีสัตว์แม้แต่ตัวเดียวมาส่งเสียง และกระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนานร่าเริงบนกิ่งไม้ให้เห็น ภาวะการเช่นนี้มันผิดธรรมชาติวิสัยของป่าเขาทั่วไป เมื่อป่าทั้งป่ามีแต่ความเงียบสงัดและวังเวง ดุจป่าร้าง ที่สรรพสัตว์ทั้งหลายนี้หายไปหมด หลวงปู่ทั้งสองสัมผัสความผิดปกตินี้พอๆกัน แต่ไม่ได้เอ่ยปากกล่าวคำใดออกมา คงเดินดุ่มๆไปโดยสงบอาศัยดวงตะวัน เป็นนาฬิกาบอกเวลา หลวงปู่ทั้งสองเดินขึ้นเขามาด้วยความยุ่งยากลำบาก เพราะต้องแหวกป่าที่รกเลื้อยไปตามเถาวัลย์ตั้งแต่เช้า แม้จะเหนื่อยท่านก็ไม่เคยปริปากพูดออกมาสักคำเดียว แต่ดวงตะวันที่ให้แสงสว่างขณะนั้น มันเริ่มลับยอดไม้ลงไปทุกขณะ หลวงปู่แหวนและสหายธรรมของท่าน เห็นว่าเวลาเหลือน้อยเต็มทีคงข้ามเขาไปไม่ทันแน่ จึงได้หาที่เหมาะสมปักกลดเพื่อเจริญภาวนาตามปกติที่เคยปฏิบัติมา เมื่อหาที่โล่งพอสมควรแก่รุกขมูล จึงได้แยกกันไปแขวนกลด ซึ่งมีระยะห่างกันไม่ไกลนัก ซึ่งคืนนี้ถือเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากท่านทั้งสองได้มีความรู้สึกแปลกๆกับบรรยากาศที่ไม่ชอบมาพากล รู้สึกจะหนักอึ้งตึงเครียดผิดธรรมดา หลังจากปฏิบัติภารกิจที่เคยปฏิบัติมาทุกครั้ง คือสวดมนต์ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านทั้งสองก็เข้าที่เจริญภาวนาอยู่ภายในกลด ลมยามเย็นพัดมาเอื่อยๆทำให้อากาศค่อนข้างเย็นกว่าที่ราบมาก ขณะนั้นพระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้ว อันถือเป็นหน้าที่ของมันในแต่ละวัน ที่ต้องปฏิบัติไปตามกฎเกณฑ์ที่ธรรมชาติเป็นผู้กำหนด แม้แต่กับความมืดที่โรยตัวเข้ามาแทนที่แสงอาทิตย์เมื่อสักครู่ ธรรมชาติอีกนั่นแหละเป็นผู้บงการ เมื่อถึงเวลาต้องทำหน้าที่จะบกพร่องไม่ได้ ทำให้บนฟ้าและป่าเขาในแถบถิ่นนั้นถูกครอบคลุมไปด้วยเงาสีดำทะมึนแห่งรัตติกาล ตลอดเทือกทิวเขาสูง ยามนั้นป่าดงไม้บนเขาที่เห็นความงดงามของมัน เมื่อช่วงกลางวันถูกปิดบังจนมิดด้วยความมืดอย่างมิดชิด มันเงียบจนทำให้ขนหัวลุก เพราะยังไม่รู้ว่า ในกี่วินาทีข้างหน้าที่กำลังเดินทางมาถึง จะมีสิ่งใดเกิดขึ้น เสียงป่าที่เคยได้ยินทุกครั้งในทุกสถานที่ ที่นี่ไม่มีแม้แต่เสียงของจักจั่นและเสียงร้องของแมลงกลางคืน ยิ่งทำให้มีความแปลกใจ หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อต่างก็ถามตัวเองในความไม่ปกติที่กำลังได้รับอยู่เวลานั้น ว่ามันคืออะไร และกำลังจะเกิดอะไรขึ้น เป็นคำถามที่ไม่มีใครรู้ แม้จะภาวนาให้จิตเข้าสู่สมาธิเพื่อหนีความสับสน แต่ก็อดคิดสารวนไม่ได้ ท่านทั้งสองยังคิดไปถึงคำเตือนของชาวบ้านป่าเชิงเขาว่า บนเขาลูกนี้มีอันตรายจากอสูรร้าย ใครก็ตามที่เดินทางขึ้นมาที่นี่จะต้องตาย ไม่เว้นแม้แต่สัตว์เลี้ยง เมื่อไม่อาจเจริญภาวนาให้จิตสงบลงได้ หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อ มีความรู้สึกเหมือนได้นัดกันไว้ ท่านปิดม่านกลดออกไปเดินจงกรมเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถบนลานหินหัวโล้น ที่มีบริเวณกว้างขวางพอสมควร โดยอาศัยแสงเทียนที่ติดตัวมาพอมองเห็นทางพอสลัววอมแวม คืนนั้นเป็นคืนข้างแรมในช่วงหัวค่ำจะมืดสนิท แต่พอดึกหน่อยจะมีแสงจันทร์เพียงครึ่งเสี้ยว ทอแสงอ่อนเรืองๆ พอได้อาศัยบ้าง บนภูจึงไม่ถึงกับมืดสนิท ถึงกระนั้นก็ตาม บรรยากาศกลับเยือกเย็นผิดปกติธรรมดาจนสัมผัสได้ ทว่าภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นภายนอก มิได้กระทบความสงบภายในของพระธุดงค์กรรมฐานทั้งสองแต่ประการใด หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อต่างก็เดินจงกรมโดยท่องพุทโธไปเรื่อยๆ โดยมีสติตัวรู้เป็นผู้คอยดูแลกำกับทุกก้าวฉับพลันทันใดนั้นเองมีเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังมาจากที่หนึ่งที่ใดในแนวป่าอันทึมทึบ เสียงร้องนั้นจะพรรณนาถึงความทุกข์ความทรมานอย่างสุดประมาณ คล้าเคล้ากับเสียงโกรธเกรี้ยว ที่ถูกเผารนด้วยไฟโทสะ เสียงเกลี้ยกล่อมดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ บางครั้ง เสียงเกลี้ยกล่อมลดลงเหลือแต่เสียงบ่นงึมงำถึงความทุกข์ยากลำบาก แต่พอจับใจความได้ ไม่นานเสียงนั้นก็หายเงียบไป หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อ ท่านพอจะจับทางของมันออก ท่านจึงไม่หวั่นไหว เจริญภาวนาไปเรื่อยๆ ไม่สนใจกับเสียงบ่นเมื่อสักครู่ จนเวลาผ่านไปนานพอสมควร เสียงแผดร้องเหมือนกำลังโกรธเต็มที่ดังสะท้านป่ามาแต่ไกล หากเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ทั่วไป เสียงร้องกราดเกลี้ยวนั้น คงจะสะท้านสะเทือนไปทั้งป่า แม้แต่เสียงร้องของจิ้งหรีดและเสียงป่าที่ดังระงมต้องสยบ และเงียบลงในฉับพลัน เสียงแผดร้องคร่ำครวญนั้นเป็นสัญญาณอันตรายเตือนให้ผู้บุกรุก รีบหนีออกไปจากพื้นที่เสีย หากเป็นเราเราท่านๆ คงหนีเตลิดลงจากเขาอย่างไม่คิดชีวิต แต่สำหรับพระปฏิบัติอย่างหลวงปู่แหวน หลวงปู่ตื้อนั้นท่านหาได้หวาดหวั่นไปตามเสียงเกลี้ยกล่อมของมันไม่ ท่านยังเดินจงกรมสำรวมจิตเป็นปกติ ท่านต่างก็มุ่งเน้นไปในการปฏิบัติธรรม ไม่ให้อารมณ์แห่งความอ่อนไหว ได้เข้ามาแทรกกระทบกระเทือนได้ง่ายๆ จนกระทั่งเสียงโหยหวนสุดประหลาดนั้นได้จางหายไปอีก ดึกมากแล้ว แต่การปฏิบัติธรรมของพระผู้ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน อาศัยเวลาอันเงียบสงัดในยามดึก บำเพ็ญเพียรได้เร็วขึ้น และง่ายขึ้น ในบัดดลก็เกิดพายุถาโถมเข้ามากระหน่ำอย่างกระทันหัน และรุนแรง เสียงของต้นไม้ทั้งป่าหักโค่น โครมครามด้วยแรงลม อื้ออึง มันเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่ ทำลายทุกอย่างบนทางผ่านของมัน อากาศเย็นเยือกเข้าถึงขั้วหัวใจ จนรู้สึกหนาวเหน็บไปทั้งตัว พร้อมกระนั้นก็มีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างร้ายกาจ อบอวลไปทั่วบริเวณที่หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อทำความเพียรอยู่ กลิ่นเหม็นเน่าน่าสะอิดสะเอียน มันรุนแรงแทบจะอ้วกออกมา ทั่วบริเวณทางเดินจงกรมของหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อ จนท่านทั้งสองต้องหยุดเอาผ้ามาปิดจมูกชั่วคราว มันมาแล้ว ปรากฏตัวสิ ไม่ต้องมาสำแดงอะไรอีกแล้ว พวกข้าไม่กลัวหรอก พวกข้ามาดี มิได้มารบกวน หรือยึดสถานที่แห่งนี้แต่ประการใด หลวงปู่ทั้งสองส่งกระแสจิตไปถึงมัน ผู้มาเยี่ยมเยือนในรัตติกาล เพียงหลวงปู่ส่งกระแสจิตถึงมัน ไม่นาน มันก็ปรากฏตัวยืนตระหง่าน ดำทะมึนสูงใหญ่ ผิดไปจากมนุษย์ทั่วไป มันมายืนอยู่ตรงกลางระหว่างกลดของหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อ คืนนั้น แม้จะมองเห็นเลือนลาง ก็พอจะมองเห็นเขาที่งอกยาวออกมาบนหัวเหมือนเขาวัว แขนสองข้างยาวลงเรี่ยดิน ดวงตาสองข้างมองไม่เห็นถนัดนัก แต่รู้สึกจะปูดโปนออกมา เหลือกกลิ้งมองหลวงปู่ทั้งสอง ที่ยืนอยู่ห่างกันพอสมควรตลอดเวลา แน่นอน สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่สัตว์หรือสิ่งมีชีวิต หากแต่เป็นอมนุษย์ อันเนื่องกับภพภูมิอสุรกาย หลวงปู่แหวนได้เล่าให้สหธรรมมิกรูปหนึ่ง ซึ่งมีความสนิทกับท่าน ถึงเหตุการณ์ตอนหนึ่งแบบสรุปว่า เมื่อเจออย่างนั้นแล้ว เห็นอย่างนั้นแล้ว ก็ไม่ค่อยจะรู้สึกกลัวมันมากนัก นี่มันเป็นเรื่องของจิต แต่ร่างกายสิขนลุกซู่ หลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวน ต่างก็ยืนสงบนิ่ง อยู่บนลานเดินจงกรมตรงหน้าอสุรกาย ผู้มีอัตภาพหน้าขนลุกขนพองสยองเกล้า และอยู่ท่ามกลางกลิ่นเหม็นบ้าเลือด นั่นมันกระจายคลุ้งอย่างรุนแรง ในเวลาต่อมาก็มีเสียงร้องโหยหวน ปริเวทนามาจากอมนุษย์ตนนั้นอีก คราวนี้ทั้งหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อ มีความรู้สึกเดียวกันคือ เสียงที่กรีดร้องโหยหวนนั้นเป็นเสียงของผู้หญิง ที่กำลังตกอยู่ท่ามกลางความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสสุดจะประมาณได้ หาใช่เสียงขู่คำรามเกลี้ยกล่อมหมายมุ่งทำร้ายประการใดไม่ เมื่อท่านคิดดังนั้น ท่านจึงสำรวมจิตถามไปว่า ท่านได้รับวิบากกรรมอยู่ในภูเขาลูกนี้มานานเท่าใดแล้ว อมนุษย์ตนนั้นตอบมาทางกระแสจิตว่า ข้าสถิตวนเวียนอยู่บนภูเขาแห่งนี้มานานเป็นร้อยร้อยปี หามีผู้ใดมาช่วยข้าได้ ข้าทรมานเหลือเกิน หลวงปู่แหวนจึงได้เทศนาธรรมสั้นๆ ให้เป็นกุศลกิริยา เพื่อให้อมนุษย์น้อมจิตเข้าสู่คุณพระศรีรัตนตรัยดังนี้ ให้รู้รักษาศีลห้า คือการละเว้นอกุศลทั้งหลายทั้งปวงเสีย และนั่นก็คือ ไม่เบียดเบียนทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน แล้วหมั่นสร้างความดีแก่สัตว์ใหญ่น้อยในป่าเขานี้ อย่าทำร้ายพวกเขา เพื่อพวกเขาจะได้มีความสุข กุศลเหล่านี้อาจจะทำให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมในปัจจุบันได้ เมื่อจบการเทศนาธรรมแล้ว ร่างที่ดำทะมึนสูงใหญ่ของอมนุษย์ตนนั้น ก็อันตรธานหายไปกับความสลัวเลือนลางของรัตติกาลนั้น บรรยากาศที่เคร่งเครียดเมื่อครู่ได้เข้าสู่ภาวะปกติ ทั้งหลวงปู่แหวนหลวงปู่ตื้อ เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว ท่านเดินจงกรมพอประมาณ ก็เข้าไปนั่งภาวนาภายในกลดตลอดทั้งคืน โดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอีก พอเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านทั้งสองได้สรงน้ำชำระกายให้สบายใจ แล้วธุดงค์กรรมฐานข้ามภูเขาลูกนั้นไป เข้าสู่เขตสุวรรณเขตอีกฟากหนึ่ง เพื่อธุดงค์หาที่สงัดเงียบ เจริญภาวนาต่อไป ดังที่ได้ตั้งปณิธานไว้ จนกระทั่งได้กำหนดกลับสู่แผ่นดินไทยในเวลาต่อมา ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา